เราเริ่ม explore y เนาะ วิธีการของอาจารย์นะคะ อาจารย์ก็คือจะให้โค้ด R ไว้เนาะ แล้วโค้ด R ที่อาจารย์ให้เนี่ย ถ้าหนูทำต่อเนื่องกันมาค่ะ หนูควรจะ generate ได้แบบเดียวกันเลย ได้ค่าเดียวกันเลยกับที่หนูเห็นบนสไลด์ นะคะเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าหนูใส่โค้ดตามนี้หนูก็จะเห็นตามนี้นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์จะไม่พูดถึงเรื่องโค้ดแล้วเนาะนะคะ ไว้ตอนที่เราเรียนเรื่องโค้ดในแต่ละเรื่องเนี่ยเราค่อยมาลงรายละเอียดกันนะคะ สิ่งที่หนูทำค่ะ อันนี้ก็คือตรงนี้เขาเรียกว่า six magic number นะ นะคะ ก็คือมีค่า min นะคะ ค่า max นะคะ ค่า mean นะคะ และค่า median นะคะ แล้วก็เขาก็มีค่าไอตัว Q1 กับ Q3 มาให้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการบอกการ percentile นะคะ แบ่งข้อมูลเป็นเรียงลำดับน้อยจากมากนะคะ แล้วก็ดูเรื่องของว่าพอการแบ่งข้อมูลที่ครึ่งหนึ่งนะคะ ที่ 50% แล้วเนี่ย median เป็นเท่าไหร่นะคะ ที่ 25% นะคะ first quartile เนี่ยนะคะ มีค่าเป็นเท่าไหร่นะคะ ที่ first quartile มีค่าเป็นเท่าไหร่แบบนี้เนาะ แล้วก็ให้ min กับ max มาด้วยนะคะ ทีนี้เวลาเราสรุปผล เราก็ควรจะต้องสรุปผลแบบนั้นนะคะว่า ข้อมูล y ของเราเนี่ยนะคะ มีค่าอยู่ระหว่าง นะคะ ค่าน้อยเนาะ ก็คือ 15.9 นะคะ ในปี 1949 นะคะ ไปถึงค่า maximum นะคะ 28.1 billion francs นะคะ ในปี 1959 นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเขียน interpret ได้เนาะ เราจะต้องสรุปผลได้จากสิ่งที่เราเห็นนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นสรุปผลแบบ descriptive statistics หรือสถิติเชิงพรรณนา นะคะอ่ะทีนี้นอกจากนั้นแน่นอนค่ะ เราต้องสรุปเรื่องเกี่ยวกับ location นะคะ ก็คือโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย import value เนี่ยจะอยู่ที่ 21.9 นะคะ billion francs เนาะ แล้วก็บวกลบใช่ไหมคะ บวกลบไปเนี่ยเท่ากับ standard deviation ก็คือไปประมาณ 4.5 billion francs นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นเริ่มต้นในการสรุปผลด้วยตัวเลขนะคะ ด้วยตัวเลขเนาะ ทีนี้กราฟค่ะ เราจะมี histogram เนาะ มี histogram นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น frequency เนาะ และตรงนี้ก็จะเป็น ค่า bin ใช่ไหมคะ ค่า bin size bin width อยู่ตรงนี้ นะคะ ก็คือความกว้างของ bin นะคะ ในแต่ละช่องนี้ใช่ไหมคะ เนาะ และแต่ละความกว้างเนี่ยมี frequency เท่าไหร่เนาะ เพราะฉะนั้นข้อมูลเราเนี่ย n เท่ากับ 11 ลูกนะ เพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้างยากที่จะเห็น distribution นะคะ อย่างตรงนี้เราก็จะเห็นว่าถ้าเราใช้ bin อย่างที่เราเห็นทำอยู่ตรงนี้นะคะ มันก็จะ ไม่ค่อยเห็น distribution เท่าไหร่ มันเหมือนจะเห็น 2 peak อะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าโดยดูการดูแล้วเนี่ย โดยมันค่อนข้างยากอยู่นะคะ ที่เราจะเห็น distribution ได้ว่าเป็นลักษณะแบบไหนในเวลาเมื่อ n น้อยๆ เวลาใช้ histogram เนาะนะคะ เพราะฉะนั้น box plot ก็จะช่วยเราได้นะคะ box plot ก็จะช่วยเราได้ระดับหนึ่งว่า อ๋อ ค่าที่เรามีอยู่ตอนนี้นะคะ มัน distribute เป็นยังไงนะคะเนาะก็คือค่ากลางเนี่ยก็จะอยู่ข้างล่างๆตรงนี้เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือค่า median ถูกไหมคะแบบนี้ นะคะก็จะแบ่งข้อมูลเป็น 2 ส่วนนะคะ แล้วก็ ไอตัว dispersion หรือ IQR ตรงนี้นะคะ ก็จะบ่งบอกว่า อ๋อ ช่วง variation เนี่ย ก็จะมีค่าอยู่ตั้งแต่ Q1 นะคะ ถึง Q3 นะคะ ก็คือ ถ้าเอามาลบกันก็จะได้ IQR ใช่ไหม มันเป็นเท่าไหร่ 26.4 นะคะ ลบกับ 18.90 อย่างเงี้ยนะคะ ก็ประมาณอยู่ 29 ไปถึง 19 ก็คือประมาณ 6 นะ ประมาณ 6 นะคะ ก็คือห่างกันแบบนี้นะคะ 6 นี่หน่วยเป็น billions นะคะ เด็กๆนะคะ แบบนี้เนาะ ก็จะได้ดูได้คร่าวๆว่าเป็นยังไงนะคะ ทีนี้พอมาดูถึงตัว x บ้างลูกนะคะ ตัว x นะคะ เราก็จะสรุปค่ะว่า domestic production นะคะ มีช่วงตั้งแต่ 149 นะคะ จนถึงนะ149 เนาะ จนถึง 223 billion francs นะคะ เนาะ ตั้งแต่ในระยะ 11 ปี ใช่ไหมคะ average ค่ะ average อยู่ที่ 194.6 นะคะ แล้วก็ บวกลบนะคะ ก็คือบวกลบไปอยู่อีกประมาณ 30 billion นะคะ ประมาณนี้เนาะ distribution histogram ของมันนะคะ ก็จะเห็นว่า มันก็พอจะได้อยู่นะ ถ้าเรามีข้อมูลเพิ่มขึ้นนะคะ เราก็อาจจะเห็นมันเป็น normal distribution ได้ นะคะแล้วก็พอมาเป็นไอตัว box plot นะคะ ตรงนี้ก็จะบ่งบอกไอตัว median ของเรา นะ อันนี้ median เท่ากับ 190 นะคะ อีกตัวหนึ่งที่เราจะช่วยได้ก็คือ พอค่า median กับค่า mean เนี่ยมันใกล้กันนะคะ มันก็ potentially แล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ normal distribution นะคะอ่ะทีนี้ในถัดมานะคะ เราทำ univariate แล้วเนาะ อันนี้ต่อไปเราก็ทำ bivariate analysis นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่มันเป็นเชิง number นะคะ เราก็วัดความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์นะคะ ด้วยอะไรลูกด้วยค่า r นะคะก็คือค่าไอตัว correlation coefficient นี่แหละนะคะซึ่งมันก็จะได้มีค่าเท่ากับ 0.965 เลยเนาะนั่นก็คือเข้าใกล้1มากๆนะคะนั่นก็บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่เข้มแข็งใช่ไหมคะความสัมพันธ์ที่เข้มแข็งเนาะนอกจากนี้มันเป็นค่าบวกนะคะมันก็จะบอกด้วยว่าไอ้ความสัมพันธ์เข้มแข็งนี้มันเป็น positive กันก็คือเมื่อ x เพิ่มขึ้น y เพิ่มขึ้นนะคะซึ่งมันก็ confirm จากรูปที่เราเห็นก็คือเมื่อ domestic production เพิ่มขึ้นนะคะ import ก็มีค่าเพิ่มขึ้นด้วยเห็นไหมคะแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้น scatter plot เนาะก็ confirm ว่ามันมีโอกาสที่มันจะเป็น linear relationship